เกณฑ์การประเมินคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา พ.ศ. 2561 คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 5 ด้านประกอบด้วย ด้านผู้เรียนและผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน 8 ข้อ ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนจำนวน 4 ข้อ ด้านครูผู้สอนและผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 5 ข้อ ด้านการมีส่วนร่วมจำนวน 3 ข้อ และด้านปัจจัยพื้นฐานจำนวน 5 ข้อดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านผู้เรียนและผู้สำเร็จการศึกษาหมายถึงการประเมินสมรรถนะผู้เรียนและผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษา ที่เป็นผลมาจากการพัฒนาคุณภาพทางวิชาการทักษะและการประยุกต์ใช้ คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ประกอบด้วยการดูแลและแนะแนวผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผู้เรียนมีสมรรถนะในการเป็นผู้ประกอบการหรือการประกอบอาชีพอิสระผลงานของผู้เรียนด้านนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัยผลการแข่งขันทักษะวิชาชีพผลการประเมินมาตรฐานวิชาชีพ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอาชีวศึกษาเน็ตและการมีงานทำและศึกษาต่อของผู้สำเร็จการศึกษารายละเอียดดังนี้ 1.1 การดูแลและแนะแนวผู้เรียน คำอธิบาย สถานศึกษามีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือและแนะแนวผู้เรียนให้สามารถสำเร็จการศึกษา ตามระยะเวลาที่หลักสูตรกำหนดและลดปัญหาการออกกลางคันจำแนกตามระดับประเภทวิชาสาขาวิชาสาขางาน และภาพรวมของสถานศึกษา การประเมิน ร้อยละของผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ทั้งหมดเทียบกับจำนวนผู้เรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส แรกเข้าของรุ่นที่สำเร็จการศึกษา โดยพิจารณาในภาพรวมของสถานศึกษา การคำนวณ ร้อยละเท่ากับจำนวนผู้เรียนระดับ ปวช และ ปวส ที่สำเร็จการศึกษาของรุ่น หารจำนวนผู้เรียนระดับ ปวช และ ปวส แรกเข้าของรุ่นที่สำเร็จการศึกษา คูณ 100 การตรวจสอบข้อมูล 1. กระบวนการดูแลและแนะแนวผู้เรียนของสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสำเร็จการศึกษาตามระยะเวลาที่หลักสูตรกำหนด และลดปัญหาการออกกลางคัน 2. จำนวนผู้เรียนระดับ ปวช ชั้นปีที่ 3 แรกเข้าของรุ่นที่สำเร็จการศึกษา 3. จำนวนผู้เรียนระดับ ปวส ชั้นปีที่ 2 แรกเข้าของรุ่นที่สำเร็จการศึกษา 4. จำนวนผู้เรียนระดับ ปวช ของรุ่นที่สำเร็จการศึกษา 5. จำนวนผู้เรียนระดับ ปวส ของรุ่นที่สำเร็จการศึกษา 6. ผลการดูแลและแนะแนวผู้เรียนของสถานศึกษา เกณฑ์การประเมิน นำผลการคำนวณมาเทียบกับเกณฑ์การประเมิน ดังนี้ ผลการประเมินร้อยละ 80 ขึ้นไป ค่าคะแนน 5. ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ผลการประเมินร้อยละ 70.00 ถึง 59.99 ค่าคะแนน 4 ระดับคุณภาพดีเลิศ ผลการประเมินร้อยละ 60.00 ถึง 69.99 ค่าคะแนน 3 ระดับคุณภาพดี ผลการประเมินร้อยละ 50.00 ถึง 59.99 ค่าคะแนน 2 ระดับคุณภาพปานกลาง ผลการประเมินน้อยกว่าร้อยละ 50.00 ค่าคะแนน 1 ระดับคุณภาพกำลังพัฒนา
1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คำอธิบาย ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์หมายถึงผู้เรียนเป็นคนดี แสดงออกทางด้านจิตใจและพฤติกรรม โดยเฉพาะความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์และการเสียสละเพื่อส่วนรวม มีความเป็นประชาธิปไตย ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเป็นกัลยาณมิตร มีภาวะผู้นำกล้าแสดงออก ภูมิใจในความเป็นไทย เห็นคุณค่าและร่วมพัฒนาภูมิปัญญาไทย มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือสถานศึกษามีการส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามแนวทางการจัดกิจกรรมขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย อวท หรือองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อกท ปรากฏผลการประเมินการจัดกิจกรรมขององค์การตามที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากำหนด ในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ การประเมิน 1 ผู้เรียนน้อยกว่าร้อยละ 60 ตามแนวทางการจัดกิจกรรมขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย อวท หรือองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อกท 2 ผู้เรียนร้อยละ 60-69.99 โดยได้รับผลการประเมินในระดับเหรียญทองเหรียญเงิน หรือเหรียญทองแดง ในระดับจังหวัด 3 ผู้เรียนร้อยละ 70-79.99 โดยได้รับผลการประเมินเป็นองค์การมาตรฐานดีเด่นระดับกลุ่มจังหวัด 4 ผู้เรียนร้อยละ 80-89.99 โดยได้รับผลการประเมินในระดับเหรียญทองเหรียญเงิน หรือเหรียญทองแดง ในระดับภาค 5 ผู้เรียนร้อยละ 90 ขึ้นไปโดยได้รับผลการประเมินเป็นองค์การมาตรฐานดีเด่นระดับภาค หรือองค์การมาตรฐานดีเด่นระดับชาติ ตรวจสอบข้อมูล 1. จำนวนผู้เรียนทั้งหมดของสถานศึกษา 2. จำนวนผู้เรียนที่มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ประกอบด้วย ความรับผิดชอบซื่อสัตย์และเสียสละเพื่อส่วนรวมมีความเป็นประชาธิปไตย ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเป็นกัลยาณมิตร มีภาวะผู้นำกล้าแสดงออก ภูมิใจในความเป็นไทยเห็นคุณค่าและร่วมพัฒนาภูมิปัญญาไทย มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. หลักฐานสนับสนุนการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ 4. ผลงานหรือผลการประเมินตามเกณฑ์การประเมิน เกณฑ์การประเมิน เกณฑ์การประเมินนำผลการประเมินมาเทียบกับเกณฑ์การประเมิน ดังนี้ ผลการประเมิน มีผลการประเมินตามข้อ 5 ค่าคะแนน 5 ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ผลการประเมินมีผลการประเมินตามข้อ 4 ค่าคะแนน 4 ระดับคุณภาพ ดีเลิศ ผลการประเมินมีผลการประเมินตามข้อ 3 ค่าคะแนน 3 ระดับคุณภาพ ดี ผลการประเมินมีผลการประเมินตามข้อ 2 ค่าคะแนน 2 ระดับคุณภาพ ปานกลาง ผลการประเมินมีผลการประเมินตามข้อ 1 ค่าคะแนน 1 ระดับคุณภาพกำลังพัฒนา
1.3 ผู้เรียนมีสมรรถนะในการเป็นผู้ประกอบการหรือการประกอบอาชีพอิสระ สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะในการเป็นผู้ประกอบการหรือการประกอบอาชีพอิสระ สามารถประสบความสำเร็จ สนับสนุนกิจกรรมตามแนวทางการพัฒนาผู้ประกอบการและการประกอบอาชีพอิสระของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ประเมินตามเกณฑ์ที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากำหนด ในระดับสถานศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ การประเมินร้อยละของผู้เรียนที่ประสบความสำเร็จสู่การเป็นผู้ประกอบการหรือการประกอบอาชีพอิสระ เทียบกับจำนวนผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายที่ผ่านการพัฒนาการเป็นผู้ประกอบการหรือการประกอบอาชีพอิสระ หรือมีผลการประเมินสู่บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตามเกณฑ์การประเมินที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากำหนด ประกอบด้วยระดับ 1 ดาว ระดับ 2 ดาว ระดับ 3 ดาว ระดับ 4 ดาว และระดับ 5 ดาว
1.4 ผลงานของผู้เรียนด้านนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัย สถานศึกษามีการส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัยผลงานของผู้เรียนได้รับรางวัลจากการประกวดนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัยตามที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากำหนด หรือเข้าร่วมกับหน่วยงานอื่น หรือมีการนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงในระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ 1. สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัยในสถานศึกษา 2. ผลงานนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัยมีการนำไปใช้ประโยชน์จริงในระดับสถานศึกษา หรือได้รับรางวัลจากการประกวด นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์ หรืองานวิจัย ระดับจังหวัด 3. ผลงานนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัยมีการนำไปใช้ประโยชน์จริงในระดับชุมชน หรือได้รับรางวัลจากการประกวด นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัย ระดับภาค 4. ผลงานนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัยมีการนำไปใช้ประโยชน์จริงในระดับจังหวัด หรือได้รับรางวัลจากการประกวด นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัย ระดับชาติ 5. ผลงานนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัยมีการนำไปใช้ประโยชน์จริงในระดับประเทศหรือได้รับรางวัลจากการประกวด นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัย ระดับนานาชาติ
เกณฑ์การประเมินผลคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 1 เกณฑ์การประเมินผลคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษารายข้อ การประเมินผลคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา พุทธศักราช 2561 โดยการนำผลการดำเนินงานรายข้อการประเมินมาพิจารณาเทียบกับเกณฑ์การประเมินในแต่ละข้อการประเมิน สามารถตัดสินผลการประเมินเป็นค่าคะแนนและระดับคุณภาพดังนี้ 5 คะแนนหมายถึง คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม 4 คะแนน หมายถึงคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ 3 คะแนน หมายถึง คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา อยู่ในระดับคุณภาพดี 2 คะแนน หมายถึงคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา อยู่ในระดับคุณภาพปานกลาง 1 คะแนน หมายถึงคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา อยู่ในระดับคุณภาพกำลังพัฒนา 5.2 เกณฑ์การประเมินผลคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษารายด้านให้นำค่าคะแนนที่ได้จากการประเมินรายข้อคูณด้วยค่าน้ำหนักแต่ละข้อมาคำนวณเป็นผลรวมรายด้าน เพื่อหาค่าร้อยละของสูตรการคำนวณไปด้วยคือ นำเอาร้อยละเท่ากับผลรวมรายด้านหารกับค่าน้ำหนักของด้าน 5 หารรวมกันแล้ว คูณอีก 100 การแปลผลระดับคุณภาพ นำร้อยละของคะแนนที่ได้เทียบกับเกณฑ์ดังนี้ ถ้าร้อยละ 80 ขึ้นไป จะอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ร้อยละ 70.00 ถึง 79.99 จะอยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ ร้อยละ 60.00 ถึง 69.99 จะอยู่ในระดับคุณภาพดี ร้อยละ 50.00 ถึง 59.99 จะอยู่ในระดับคุณภาพปานกลาง และน้อยกว่าร้อยละ 50.00 จะอยู่ในระดับคุณภาพกำลังพัฒนา 5.3 เกณฑ์การประเมินผลคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาระดับสถานศึกษา ให้นำค่าคะแนนที่ได้จากการประเมินรายด้านคูณด้วยค่าน้ำหนักแต่ละด้านมาคำนวณเป็นผลรวมระดับสถานศึกษาเพื่อหาค่าร้อยละของสูตรการคำนวณไปด้วยคือ เอาร้อยละเท่ากับผลรวมระดับสถานศึกษาหารกับ 500 หารรวมกันแล้ว คูณอีก 100 หมายเหตุสำหรับสถานศึกษาที่จัดเฉพาะการฝึกอบรมวิชาชีพให้ปรับรูปแบบการประเมินผลคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับค่าคะแนน การถ่วงน้ำหนัก และการคำนวณตามรายละเอียดตามตารางที่ 2
ผลการประเมินมาตรฐานวิชาชีพ
จำนวนผู้เรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ชั้นปีที่ 3 และผู้เรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นสูง ปวส ชั้นปีที่ 2 ที่ผ่านการประเมินมาตรฐานวิชาชีพในครั้งแรก ตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการประเมินผลการเรียนตามหลักสูตร เทียบร้อยละกับจำนวนผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียนครบทุกรายวิชาตามโครงสร้างหลักสูตร จำแนกตามระดับประเภทวิชา สาขาวิชา สาขางาน และภาพรวมของสถานศึกษา โดยมีเกณฑ์การประเมิน ดังนี้ ระดับ ปวช ด้านความรู้ต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า60%ของคะแนนเต็ม ด้านทักษะและการประยุกต์ใช้ต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า80%ของคะแนนเต็ม ผู้เรียนต้องได้คะแนนผ่านเกณฑ์ประเมินทั้งสองด้านจึงคิดเป็นผู้ผ่านการประเมินมาตรฐานวิชาชีพ ระดับ ปวส ด้านความรู้ต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า70%ของคะแนนเต็ม ด้านทักษะและการประยุกต์ใช้ต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า80%ของคะแนนเต็ม ผู้เรียนต้องได้คะแนนผ่านเกณฑ์ประเมินทั้งสองด้านจึงคิดเป็นผู้ผ่านการประเมินมาตรฐานวิชาชีพ การประเมิน ร้อยละของผู้เรียนที่ผ่านการประเมินมาตรฐานวิชาชีพในครั้งแรกเทียบกับผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียนครบทุกรายวิชาตามโครงสร้างหลักสูตร โดยพิจารณาในภาพรวมของสถานศึกษา การคำนวณจำนวนผู้เรียน ปวช 3 และ ปวส 2 ที่ผ่านการประเมินมาตรฐานวิชาชีพในครั้งแรกจำนวนผู้เรียน ปวช 3 และ ปวส 2 ที่ลงทะเบียนเรียนครบทุกรายวิชาตามโครงสร้างหลักสูตร
การตรวจสอบข้อมูล
1. กระบวนการประเมินมาตรฐานวิชาชีพเป็นไปตามที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากำหนด 2. จำนวนผู้เรียนระดับ ปวช ชั้นปีที่ 3 ที่ลงทะเบียนเรียนครบทุกรายวิชาตามโครงสร้างหลักสูตร 3. จำนวนผู้เรียนระดับ ปวส ชั้นปีที่ 2 ที่ลงทะเบียนเรียนครบทุกรายวิชาตามโครงสร้างหลักสูตร 4. จำนวนผู้เรียนระดับ ปวช ชั้นปีที่ 3 ที่ผ่านการประเมินมาตรฐานวิชาชีพในครั้งแรก 5. จำนวนผู้เรียนระดับ ปวส ชั้นปีที่ 2 ที่ผ่านการประเมินมาตรฐานวิชาชีพในครั้งแรก
เกณฑ์การประเมินนำผลการคำนวณมาเทียบกับเกณฑ์การประเมิน ดังนี้
ผลการประเมิน ค่าคะแนนระดับคุณภาพ 80% ขึ้นไป 5 ยอดเยี่ยม 70.00 ถึง 79.994 ดีเลิศ 60.00 ถึง 993 ดี ร้อยละ 50.00 ถึง 59.992 ปานกลาง น้อยกว่าร้อยละ 50.001 กำลังพัฒนา
1.7 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอาชีวศึกษา V Net คำอธิบาย จำนวนผู้เรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ชั้นปีที่ 3 และผู้เรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ชั้นปีที่ 2 ที่ได้คะแนนตั้งแต่ค่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติขึ้นไป จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอาชีวศึกษา V เน็ตจากสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน เทียบร้อยละกับจำนวนผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียนครบทุกรายวิชาตามโครงสร้างหลักสูตร จำแนกตามระดับ ประเภทวิชา สาขาวิชา สาขางานและภาพรวมของสถานศึกษา การประเมิน ร้อยละของผู้เรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยจากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอาชีวศึกษา V เน็ต ตั้งแต่ค่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติขึ้นไปเทียบกับผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียนครบทุกรายวิชาตามโครงสร้างหลักสูตร โดยพิจารณาในภาพรวมของสถานศึกษา การคำนวณ ร้อยละเท่ากับจำนวนผู้เรียนที่ได้คะแนนตั้งแต่ค่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติขึ้นไป หารด้วยจำนวนผู้เรียน ปวช ปวส ที่ลงทะเบียนเรียนครบทุกรายวิชาตามโครงสร้างหลักสูตรและ คูณด้วย 100 การตรวจสอบข้อมูล 1. จำนวนผู้เรียนระดับ ปวช ชั้นปีที่ 3 ที่ลงทะเบียนเรียนครบทุกรายวิชาตามโครงสร้างหลักสูตร 2. จำนวนผู้เรียนระดับ ปวส ชั้นปีที่ 2 ที่ลงทะเบียนเรียนครบทุกรายวิชาตามโครงสร้างหลักสูตร 3. จำนวนผู้เรียนระดับ ปวช ชั้นปีที่ 3 ที่ได้คะแนนตั้งแต่ค่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติขึ้นไป 4. จำนวนผู้เรียนระดับ ปวส ชั้นปีที่ 2 ที่ได้คะแนนตั้งแต่ค่าคะแนนเฉลี่ยระดับชาติขึ้นไป 5. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอาชีวศึกษา V เน็ต ในภาพรวมของสถานศึกษา เกณฑ์การประเมิน นำผลการคำนวณมาเทียบกับเกณฑ์การประเมิน ดังนี้ ผลการประเมินร้อยละ 80 ขึ้นไป ค่าคะแนน 5 ระดับคุณภาพ ยอดเยี่ยม ร้อยละ 70.00 ถึง 79.99 ค่าคะแนน 4 ระดับคุณภาพ ดีเลิศ ร้อยละ 60.00 ถึง 69.99 ค่าคะแนน 3 ระดับคุณภาพ ดี ร้อยละ 50.00 ถึง 59.99 ค่าคะแนน 2 ระดับคุณภาพ ปานกลาง น้อยกว่าร้อยละ 50.00 ค่าคะแนน 1 ระดับคุณภาพ กำลังพัฒนา
1.8 การมีงานทำและศึกษาต่อของผู้สำเร็จการศึกษา คำอธิบาย ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ทั้งหมดของปีการศึกษาที่ผ่านมา มีงานทำในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ประกอบอาชีพอิสระ หรือศึกษาต่อ โดยไม่นับรวมผู้เรียนเทียบโอนความรู้และประสบการณ์จำแนกตามระดับ ประเภทวิชา สาขาวิชา สาขางานและภาพรวมของสถานศึกษา การประเมิน ร้อยละของผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีงานทำในสถานประกอบการ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ประกอบอาชีพอิสระ หรือศึกษาต่อเทียบกับผู้สำเร็จการศึกษาระดับ ปวช การคำนวณ ร้อยละเท่ากับจำนวนผู้สำเร็จการศึกษาระดับ ปวช และ ปวส ในปีการศึกษาที่ผ่านมาที่มีงานทำหรือศึกษาต่อ หารจำนวนผู้สำเร็จการศึกษาระดับ ปวช ทั้งหมดในปีการศึกษาที่ผ่านมา คูณด้วย 100 การตรวจสอบข้อมูล 1. กระบวนการหรือรูปแบบในการติดตามผู้สำเร็จการศึกษาของสถานศึกษา 2. จำนวนผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ในปีที่ผ่านมา 3. จำนวนผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ในปีที่ผ่านมา 4. จำนวนผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ในปีที่ผ่านมาที่มีงานทำ ประกอบอาชีพอิสระหรือศึกษาต่อ 5. จำนวนผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ในปีที่ผ่านมาที่มีงานทำ ประกอบอาชีพอิสระหรือศึกษาต่อ 6. มีผลการติดตามผู้สำเร็จการศึกษาที่มีงานทำ ประกอบอาชีพอิสระหรือศึกษาต่อ